Test test
เข้าเรื่องเลยกับพี่
ได้เลยครับ
พี่เบลล่า
เบลล่า
อ๋อครับ
มัน
ประเด็น
มันยังไงลูก
อะไรนะครับ
มันยังไง
อ๋อ
พี่เบลล่า
คือพี่ก็ได้เห็นข่าวแล้วก็เอาจริงๆตอนได้เห็นข่าวก็ไม่ได้ ไม่ได้คิดว่าเป็นพีคตอนที่เห็นก็ไม่ได้คิดว่าเป็นพีคเลยแล้วก็ไม่ได้รู้สึกตกใจอะไรแต่ว่าพอเวลามันผ่านๆไปนานๆนะฮะ ทุกคนก็เริ่มมาบอกพีคว่าเฮ้ยเป็นพีคนะตอนนั้นที่แบบรู้ว่าทุกคนคิดว่าเป็นพีคพี่ก็ ก็ก็แอบตกใจนิดนึงนะครับเพราะว่า เอ๊ะเป็นเราเหรอที่เราไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้ไปอยุธยาไหมคะ
อืมได้ไปครับแต่ว่าที่ได้ไปกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ไปกับครอบครัว
แต่ว่าได้ไปกับเบลล่าไหมคะ
ซึ่งไม่ได้ไปครับไม่ได้ไปแต่ว่าเอ่มก็อยากก็ไม่ได้รู้สึกตกใจอะไรมากเพราะว่ามันรายละเอียดมันก็ไม่ได้ตรงกับที่เอ่มเป็นข่าวออกมา
ตกใจไหมคะคนคิดว่าเป็นคู่เราอะไรอย่างเงี้ยคนคิดว่าเป็นแบบพีคกับเบลล่า
ตอนที่เราเห็นข่าวตก
ถามว่าตกใจไหมก็ไม่ไม่ได้ตกใจอะไรมากแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นเราอยู่แล้วตั้งแต่แรก
ตัวพี่เขาเองได้มีการมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องข่าวกับเราไหมครับ
ข่าวไหนนะครับ ถ้าเรื่องข่าวเราไม่ได้พูดคุยกันเรื่องข่าวเลยครับ ไม่ไม่ได้พูดคุยกันเรื่องข่าวเลยแต่ว่าเป็น คิดว่าที่เราได้พูดคุยกันเราได้พูดคุยกันเรื่องเฮฮามากกว่าเรื่องแบบดินฟ้าอากาศเรื่องอะไรต่างๆที่เราได้คุยกันตลอดครับ
ตั้งแต่ละครจบไป
ครับ
ได้แบบคุยกันมากขึ้นคุยกันเหมือนเดิมหรือว่าได้มีลักษณะแบบสานสัมพันธ์อะไรกัน
อืม คิดว่าเออพี่เบลเป็นคนน่ารักครับแล้วก็ ตั้งแต่ละครแล้วก็คือเขามันเป็นละครเรื่องแรกของพีคด้วยเนาะพีคก็รู้สึกว่าพี่เขา support พีคมากแล้วก็มีอะไรแนะนำเขาก็แนะนำพีคตลอดมีอะไรก็คอยบอกคอยช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นเนี่ยฮะละครจบมาเขาก็พีคมีอะไรหรือว่าที่ไม่สบายใจหรือว่ามีอะไรที่อยากปรึกษาก็เขาก็รับฟังตลอด
พีคบอกตรงๆไปเลยลูกอ่ะระหว่างพีคกับพี่เบลล่า เป็น
สถานะอะไรยังไง
สถานะ
เราเป็น มิตรภาพที่ดีที่เรามีให้กันและกันมากกว่า
อ่า
ในอนาคตล่ะจะมีโอกาสลุ้นไหม
พัฒนาได้ไหม
โอ้ถ้าในอนาคตพี่ว่า ตัวพี่เองไม่ได้คิดยังไม่ได้คิดอะไรเลยครับแต่ถามว่ายังไงพี่เบลเป็นคนน่ารักมากเป็นคนทำงานเก่งแล้วก็ ทั้ง ตัวพีคเองอะฮะอย่างที่พีคได้รู้สึกมา พีคก็เอ่อก็ขอยอมรับว่าพวกเราสนิทกันมากทั้งคู่กับพีคเองแล้วก็แม่ของพี่เบลเองด้วยเหมือนกันยังไงในอนาคตตอนนี้พี่ก็ขอ ขอโฟกัสงานที่อยู่ตรงหน้าพีคให้เต็มที่ดีกว่าเพราะว่า มันเป็นโปรเจกต์ที่ทุกคนรอคอยกันมากแล้วก็มันเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากแล้วก็อยากจะทำมันมาให้เต็มที่
แล้วพีคชอบเขาไหมลูก
พี่เขาตรงสเปคเราไหมครับใน
ใช่ใช่สเปคนะคะพี่เบลล่าเป็นสเปคไหม
พี่เขาน่ารักครับน่ารักมาก
อายุอายุห่างไม่ติดใช่ไหม
ปัญหาตัวเอ่อความระห่างระหว่างวัย
คิดว่าสำหรับตัวพี่เองพี่ไม่ได้มองเรื่องนั้นอะไรอยู่แล้วครับผมไม่เคยไม่เคยมองเรื่อง เราก็ไม่เคยไม่เคยไม่เคยมองเรื่องอายุอะไร แล้วต้องมีแบบนั้นครับผมเพราะว่าอ่าสำหรับเพื่อนร่วมงานด้วยอะไรอย่างนี้ก็คือใครที่เข้ามาในชีวิตพีคไม่ว่าเราจะสถานะอะไรคิดว่ามันไม่มีมันไม่มี barrier ที่เราจะต้องอืม
อ่ะ
พี่ไม่ไม่ได้ไม่ได้จีบพี่เบลใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
ไม่ได้จีบพี่เบลใช่ไหม
โอกาสจะจีบพี่เขาไหมครับ
เราก็พูดคุยกันปกตินะครับไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษครับผมก็พูดคุยเรื่องเฮฮาปกติเราก็จะถามคุยกันเรื่องอยากรู้ใช่ไหมครับหมาแมวอะไรอย่างนี้เพราะว่าพี่เป็นคนชอบหมาชอบแมวด้วยอะไรอย่างนี้
พี่ครับพี่ขอถามอีกเรื่องหนึ่งมันมีคนแบบว่าแอบเห็นว่าเราอะไปเล่นโยคะที่บ้านพี่เบลล่าอันนี้จริงไหมครับ
เอ่อถ้าไปเล่นเอิ่มโยคะที่บ้านพี่เบลพี่เคยเอิ่มไปมาครั้งหนึ่งครับแต่ว่าเอ่อตอนนั้นก็คือเป็นการที่เหมือนกับที่พีคอะซ้อมเต้นนั่นแหละแล้วต้องถ่ายละครแล้วพี่ดันซ้อมเต้นไม่ได้มันทำให้ร่างกายมันปวดอะไรเงี้ยครับพี่ก็เลยถามพี่เขาว่าเอ๊ะเราทำยังไงดีกับกับอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าพี่ก็ต้องซ้อมด้วยเขาก็เลยบอกถ้างั้นลองยืดลองเล่นโยคะดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะพี่ค่ะ พอเราเป็นประเด็นกับพี่เบลล่าแบบเนี้ยมันทำให้เราวางตัวลำบากไหมคะเวลาจะไปไหนหรือว่าจะติดต่อกันอะไรเงี้ยค่ะ
การเจอกันหรืออะไร
ก็ทำตัวปกตินะครับเพราะว่าที่ที่ผ่านมาเราก็ถามว่าได้เจอกันไหมก็สำหรับตัวพีคกับพี่เบลก็ได้เจอกันบ้างแต่ว่าหลังจากละครจบไปเราก็ต้องไปเตรียมตัวละครเรื่องใหม่ที่ผ่านมาพีคก็เพิ่งเนี่ยฮะอาจจะเห็นพีคดูแบบผอมๆไปเพราะว่าพีคก็อาหารเป็นพิษหายด้วยอะไรเงี้ยฮะแล้วก็สำหรับดวงใจเทวพรหมตอนดุจอัปสรก็ต้องมีไปเรียนภาษาไทยใหม่ต้องมีไปเวิร์กช็อปอ่านบทอะไรเยอะมากเพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ทุกคนเข้าหน้าเข้าหน้าเข้าตารอกัน
พี่ครับพอคุณแม่ของพี่เอลล่าเขาแบบเอ็นดูเราขนาดเนี้ยหลายๆคนมันก็แบบลุ้นว่าแบบว่าจะมีสิทธิ์ไหมกับการที่เราจะคบกันเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยเพราะหลายๆคนก็เชียร์อยู่อะไรเงี้ยเพราะว่าแม่เขาเอ็นดูเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็คิดว่าเรื่องในอนาคตพี่ขอยังไม่ตอบแล้วกันนะครับนะครับขออนุญาตนะครับ ก็เอ่อสำหรับเรื่องในอนาคตพี่ก็ขอยังไม่ตอบเนาะเพราะว่าณตอนนี้มันก็เป็นคิดว่าเป็นมิตรภาพที่เราเอ่อมิตรภาพดีๆที่เรามีให้กันมากกว่ายังไงก็ก็ก็ดีใจที่พ่อแม่เขาเอ็นดูด้วยแล้วก็เอ็นแล้วก็ดีใจที่เอิ่มทั้งแม่หนูทั้งพี่ต้นแล้วก็พี่ๆในกองเอ็นดู
อ่ะพี่มันก็จะมีคนที่เชียร์อยากให้เราจีบพี่เบลล่าจริงๆเออมันจะมีลุ้นไหมคะ
เออ แฟนๆก็ยังเออ
เอ่ออันนี้ก็ถามว่ามีลุ้นไหมก็แล้วแล้วแต่คนดูทุกคนเลยครับผมแต่ว่าส่วนตัวพี่เองก็เราคุยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วในอนาคตจะอะไรยังไงอันนี้พี่ไม่ทราบเหมือนกัน
แต่ตอนนี้พี่ไม่มีใครเลยใช่ไหมครับ
ตอนนี้ไม่มีใครครับ
เหงาไหมครับ
พีคซ้อมหนักแล้วก็
อ๋อไม่เหงาเนาะ
มันเวลาว่างก็ไม่ได้ออกไปไหนเลยไม่ได้ไปไหนมาไหนเลยเพราะว่าเราต้องอยู่กับการซ้อมอยู่กับการอ่านบทครับผมก็เลยไม่ได้ไป
พี่เหนื่อยแล้วลูก
โอเคขอบคุณครับ
โอเคอ่ะถ่าย
โอเค อ่ะ
เหนื่อยแบบต้องเหนื่อยกัน
รูป insert
ขอบคุณ
เหนื่อยกัน
พี่
ครับ
ทั้งคู่ลูก
ต้องไปลุ้นว่าพี่จะได้